Aircraft moving to start point. Check map to confirm.
ครั้งแรกของไทยกับการวิเคราะห์ร่องรอยเมืองโบราณศรีเทพผ่านเทคโนโลยีไลดาเพื่อแปลผลไขปริศนาในอดีตกับ The Exit Highlight ค่ะ คุณผู้ชมคะเดือนมกราคมปีที่แล้วสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีเทพร่วมกันสำรวจเมืองโบราณศรีเทพผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลดา ไลดาย่อมาจาก Light Detection and Ranging นะคะซึ่งใช้ตรวจสอบพื้นผิวโลกด้วยวิธีการตรวจจับทางไกลหรือว่า Remote Sensing Method นั่นเองค่ะ วิธีการทำงานก็คือจะยิงแสงเลเซอร์ไปกระทบกับวัตถุหรือว่าพื้นผิวต่างๆเพื่อวัดช่วงระยะทางที่แปรผันกับโลกจากนั้นค่ะจะนำข้อมูลอื่นๆที่บันทึกทางอากาศมาคำนวณร่วมกันเพื่อสร้างภาพ3มิติ ว่าพื้นผิวโลกมีลักษณะอย่างไรได้อย่างแม่นยำโดยอาศัยข้อมูลที่เรียกว่า Point Cloud อธิบายง่ายๆนะคะคล้ายกับการทำภาพ3มิติลักษณะพื้นผิวโลกโดยอาศัยการสแกนภาพทางอากาศ ไลดาเนี่ยถูกใช้ในหลายด้านนะคะเช่นการสำรวจแม่น้ำมหาสมุทรและภูมิประเทศ ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่มีระบบเตือนวัตถุรอบข้างก็ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีจากไลดารวมถึงโทรศัพท์มือถือบางรุ่นที่ติดตั้งระบบไลดาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกล้องค่ะ ในงานด้านโบราณคดีไลดามีส่วนช่วยให้นักสำรวจเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะคะผ่านการบังคับทางไกลได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่ารกทึบพื้นที่แปลงเกษตรหรือพื้นที่ห่างไกล ตัวลำแสงเลเซอร์ของไลดานะคะสามารถยิงผ่านทะลุต้นไม้ไปจนถึงผิวดินได้เมื่อนำข้อมูล Point Cloud มาวิเคราะห์จะสามารถเห็นแนวคูน้ำคันดินแปลงเกษตรโบราณและโครงสร้างโบราณสถานที่ซ่อนอยู่ผ่านร่องรอยที่ปรากฏบนผิวดิน รวมถึงกิจกรรมจากการใช้ภูมิประเทศในเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ หรือที่นักโบราณคดีเรียกว่า Historical Landscape Augmentation ได้ค่ะ ไลดาถูกนำมาใช้สำรวจโบราณสถานครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศกัมพูชาปี 2556 ค่ะเพื่อสำรวจนครวัดเมืองเสียมเรียบ ในสมัยนั้นนะคะต้องติดตั้งไลดากับเฮลิคอปเตอร์ค่าใช้จ่ายจึงสูงมากและเป็นอุปสรรคหนึ่งของนักโบราณคดีหลายๆคนในการหาทุนสนับสนุน แต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเราสามารถใช้ไลดาติดกับโดรนขึ้นบินสำรวจภูมิประเทศแทนเฮลิคอปเตอร์ทำให้ค่าใช้จ่ายถูกลง หัวหน้าทีมสำรวจโดรนไลดาเมืองโบราณศรีเทพในฐานะที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์จึงใช้โดรนไลดาปูพรมสำรวจเมืองโบราณศรีเทพพื้นที่ประมาณ 50 ตารางกิโลเมตรยกเว้นในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่ทางกรมศิลปากรไม่อนุญาตนะคะเนื่องจากมีแผนสำรวจของกรมอยู่แล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาปีกว่าแล้วค่ะผลสำรวจเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าไลดาพบร่องรอยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหลายแห่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากผิวดิน พื้นที่แรกคือบริเวณเขาครังนอกนะคะจากไลดาพบว่ามีร่องรอยบ่อน้ำโบราณเจดีย์รายรอบมหาสถูปเขาครังนอกที่ยังไม่ได้ขุดค้นร่องรอยของโบราณสถานที่ยังไม่สามารถระบุชนิดกระจายไปทั่วบริเวณรวมถึงร่องรอยของการใช้ภูมิประเทศในอดีตทั้งหมดกินพื้นที่มากกว่า 3 ตารางกิโลเมตรรอบเขาคลังนอกค่ะ จึงมีความเป็นไปได้อย่างมากนะคะว่าที่นี่อาจเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่ใช้เผยแพร่ความรู้และความเชื่อของภูมิภาคนี้ในสมัยทวารวดี หัวหน้าทีมสำรวจเชื่อว่าหากขุดค้นต่อเราอาจจะพบวิทยาลัยสงฆ์ขนาดรองจากมหาวิทยาลัยนาลันทาของประเทศอินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อีกจุดนะคะห่างออกไปจากเขาครังนอกประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะปัจจุบันบริเวณนี้นะคะพบร่องรอยของหลุมจำนวนมากที่เกิดจากการลักลอบขุดหาโบราณวัตถุมาไม่น้อยกว่า 30 ปีทำให้ของมีค่ากระจายไปสู่นักสะสมจำนวนมาก สำหรับจุดนี้ขอไม่บอกชื่อสถานที่นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกรบกวนไปมากกว่านี้แต่ลองไปดูภาพโดรนที่ทีมข่าวบินสำรวจเมื่อต้นปี 2565 ค่ะพบหลุมกระจายเต็มพื้นที่ ของที่ชาวบ้านเคยขุดได้มีตั้งแต่กำไลทองคำสำริดลูกปัด ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์คนที่เคยเข้ามาขุดนะคะพวกเขาบอกว่าจะเลือกขุดบริเวณที่คาดว่าเป็นหลุมศพและส่วนใหญ่ขุดไปสักพักก็จะเจอกับเครื่องปั้นดินเผาหลังจากนั้นพวกเขาจะไล่ขุดต่อตามแนวคอหน้าอกข้อมือข้อเท้าของโครงกระดูกเพื่อหาทรัพย์สินมีค่าไปขายบางคนอ้างว่ามีราคาถึงหลักแสนบาทค่ะ บริเวณนี้ผลเบื้องต้นจากไลดาพบร่องรอยกิจกรรมในอดีตบนผิวดินจำนวนมากนะคะและน่าสนใจว่านี่อาจเป็นชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยการขุดค้นศึกษาต่อตามขั้นตอนทางโบราณคดีหลังจากนี้นะคะ หัวหน้าทีมสำรวจยังคาดการณ์ว่าไม่แน่ว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของอู่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำป่าสักด้วยค่ะ ไปต่อกันที่จุดที่ 3 ค่ะ จุดนี้น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันนะคะ อยู่ห่างจากเขาคลังนอกประมาณ 15 กิโลเมตรค่ะ แลนด์มาร์คสำคัญก็คือเนินดินขนาดใหญ่นะคะ ในแปลงเกษตรกรรมของชาวบ้าน จากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุนะคะ บอกว่าเป็นโบราณสถานที่ทรุดตัวลง และเมื่อเวลาผ่านไปก็กลายเป็นเนินดินที่ปกคลุมไปด้วยไม้นานาชนิด ที่นี่ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนด้วย ผลการสำรวจโดรนไลดาพบว่าใต้เนินดินนี้เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ที่มีฐานสี่เหลี่ยม และคาดว่ามีขนาดใกล้เคียงกับเขาคังใน โบราณสถานที่สำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ ไลดายังเผยให้เห็นนะคะว่าภายใต้พื้นที่เกษตรกรรมรอบๆศาสนสถาน ยังพบร่องรอยกิจกรรมในอดีตกระจายทั่วบริเวณ รวมถึงหลายจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นโบราณสถานกระจายอยู่โดยรอบกินพื้นที่มากกว่า 3 ตารางกิโลเมตร หัวหน้าทีมสำรวจคาดว่าเนินดินแห่งนี้คือที่ตั้งของศาสนสถานขนาดใหญ่ของเมืองหน้าด่านที่มีความเชื่อมโยงกับเมืองโบราณศรีเทพนะคะ หากศึกษาต่ออาจพบมิติเฉพาะของเมืองหน้าด่านตรงนี้ว่ามีบทบาทเชื่อมโยงกับศรีเทพและเมืองโบราณอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันอย่างไร นี่เป็นการแปลผลเบื้องต้นจากจุดที่น่าสนใจสำคัญเพียง 3 จุดเท่านั้นนะคะ หากจะให้แปลผลไลดาจากพื้นที่บินโดรนทั้งหมดกว่า 50 ตารางกิโลเมตร คาดว่าอาจจะใช้เวลาถึง 10 ปีเลยค่ะ แต่อย่างน้อยข้อมูลเบื้องต้นก็ทำให้เห็นนะคะว่าเมืองโบราณศรีเทพมีขนาดใหญ่แค่ไหน ร่องรอยโบราณสถานหรือว่าพื้นที่อ่อนไหวต่อการอนุรักษ์ กระจายอยู่บริเวณไหนอย่างไร และแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้ย่อมส่งผลดีต่อการจัดการบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทางโบราณคดีในภาพรวมนะคะ กลับมาติดตาม The Exit Highlight ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ